โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ้าค่ะ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Tutumaimai ohio กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พวกเราก็อยู่กันใน map Destroy a City นะครับ ในวันนี้นะครับ นกคุ้มหลีก็ได้โกรธนะครับ เพราะว่า พอดีว่าในวันนี้นะครับ นกคุ้มหลีไปขอคนจากเมืองเนี้ย เมืองที่นกคุ้มหลีจะไปทำลายนะครับ แบบเขามาแค่มาขออาหารกินนะครับ แต่ว่าคนในเมืองเนี้ยเขาไม่ให้กินครับ นกคุ้มหลีก็เลยโกรธครับ ก็เลยจ้องที่จะทำลายเมืองนี้นะครับ นี่ครับเมืองนี้เลยนะครับ คือแบบมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าคุณทำให้นกคุ้มหลีโกรธนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะครับก็คือ เมืองของคุณนั้นจะพังทลายเลยนะครับ เพราะว่านกคุ้มหลีเนี่ยมีพลังมากเพียงพอที่จะสามารถทำให้เมืองของคุณเนี่ยพังทลายได้ในพริบตาเลยนะครับ นั้นเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็มีเมืองที่โดนนกคุ้มหลีเนี่ยทำลายไปก็ไปมากถึง 35 เมืองแล้วนะครับ และเมืองนี้จะเป็นเมืองที่36นะครับ คือนกคุ้มหลีจะมีบาซูก้านะครับเนี่ยครับแล้วก็ยิงครับ ปิวเนี่ยครับ เนี่ยครับนี่คือสิ่งที่นกคุ้มหลีใช้ทำลายนะครับ เผื่อใครสงสัยนะครับว่านกคุ้มหลีจะทำลายเมืองได้ยังไงครับ ในเมื่อที่ว่านกคุ้มหลีเนี่ยมีแค่ RPG แค่นี้นะครับ เอาง่ายๆเลยนะนกคุ้มหลีนั้นสแปมยิงเอาครับสแปมแบบ ในระยะแบบนานๆนะครับสแปมซะจนเมืองแทบไม่เหลือรูปร่างเลยนะครับ เหมือนว่าในกระเป๋าจะมีอะไรเพิ่มไหมครับเนี่ย นี่ครับ ถ้าคุณทำให้นกคุ้มหลีโกรธแบบขั้นขีดสุดนะครับ นกคุ้มหลีจะใช้ไม้ตายนี้ครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ คอยดูนะครับ ค้อนยักษ์ครับ เนี่ยดูนะครับดูนะครับ ทุกแบบ มันไม่เชิงค้อนยักษ์ครับมันคือค้อนทรงมายังเลยนะครับ ค้อนเนี่ยแบบทุบปุ๊บพังทลายปั๊บเลยนะครับ ยังไม่พอครับระเบิดนี่ด้วยนะครับ เนี่ยครับ drop แล้วนะครับ วีมันไม่ค่อยร้ายแรงนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับเดี๋ยวดูนะครับดูนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับรถพังทลายเลยนะครับ ถ้านกคุ้มหลีโกรธบ้างเนี่ยนะนกคุ้มหลีก็จะไม่ใช้ RPG ในการทำลายเมืองนะครับ แต่ว่านกคุ้มหลีเนี่ย จะใช้ค้อนเนี่ยแหละครับ ในการทำลายเมืองแทนนะครับ ซึ่งนกคุ้มหลีเนี่ยมันเอาค้อนมาจากไหนแล้วครับ ก็คือในเมื่ออดีตกาลอันไกลโพ้นนะครับ ในสมัยของเทพเจ้านะครับนกคุ้มหลีได้เกิดขึ้นนะครับแล้วนกคุ้มหลีก็ได้ไปขโมยค้อนเนี่ยจากเทพทอมานะครับ เป็นค้อนแบบ prototype เลยนะครับ แต่ว่าเทพทอก็ปล่อยไปนะ เพราะว่าก็เห็นว่าแค่นกธรรมดาตัวหนึ่งน่าจะไม่สามารถใช้พลังมันได้นะครับ แต่ซะที่ไหนล่ะครับ นกคุ้มหลีสามารถใช้งานจากค้อนเหล่านี้ได้นะครับ แค่กดปั้งเนี่ยครับพังทลายเลยนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ในการกดนะครับ ก็กดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็พังทลายเองนะครับมันก็ไปอยู่ในร้านก็ได้นะครับ เนี่ยร้านนี้เลยนะครับ ปัง นี่ครับประตูพังเลยนะครับ นกคุ้มหลีก็ยิงเลยครับ อุ้ย เนี่ยครับใช้ทีนึงในแบบรถบรรทุกพังเลยนะครับ ในวันนี้นะครับนกคุ้มหลีก็จะเริ่มจากการทำลายเขตส่งสินค้าก่อนนะครับนี่ครับ แต่ก่อนไปเนี่ยนกคุ้มหลีเจอรถนะยิงใส่รถหน่อยแล้วกันครับ อุ้ยพังเลยครับเนี่ยครับเนี่ยครับยิงครับ ปิ้ว อุ้ย ไหลแรงมากเลยครับ นกคุ้มหลีเนี่ยสามารถขยับได้เร็วกว่าจรวดนี้อีกนะครับเนี่ยครับคุณก็ดูสิครับเนี่ยนะครับ โหดเลยครับ ดีครับแล้วก็ตุ้มนะครับเดี๋ยวพังแล้วครับ ค้อนโคตร อุ้ย อุ้ย คุณผู้ชมครับมันไม่สะทกสะท้านเลยครับ อุ้ยโอ้โห ทำให้มันพังนี่แค่นิดเดียวนะครับนกคุ้มหลีจะต้องโหดได้มากกว่านี้นะครับ ยิงไปเลยครับ อุ้ยยิงมันๆเลยครับ ยิงเสานี้ด้วยครับ เนี่ย พังทลายเลยนะครับ เนี่ยยิงให้ราบคาบไปเลยครับ อุ้ยโอ้โห พังราบเป็นกองเลยครับ เนี่ยกองด้านล่างนี้นะครับ รถยนต์ ระเบิด วางไปเลย ครับ ตุ้ม โอ้โห ระเบิดก็น่ากลัวพอๆกันนะครับ วางไปทั่วนะครับระเบิดเนี่ยนะครับ อุ้ยแหลกแหลกครับแหลกครับ ขอปรับความแหลกก่อนนะครับ ปรับแล้วนะครับ อุ้ยพอปรับก็ยังแหลกอยู่เหมือนเดิมครับ เนี่ยครับคุณดูสิครับ มันพังทลายเลยครับ เละตุ้มเป๊ะเลยครับ อุ้ยเฮ้ย เครนเลื่อนครับนกคุ้มหลีก็ยิงไปเลยครับ คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมคิดว่า ด้วยความเร็วเพียงแค่เท่านี้จะสามารถทำลายที่ลากเลื่อนของตู้คอนเทนเนอร์ได้ไหมครับ ผมว่าน่าจะถึงนะครับ อุ้ยไปไม่ถึงเลยครับโอ้โห แล้วผมก็ทำลายนี้แล้วนะครับ ก็เลย ไม่ได้เลยนะครับ เอาเป็นว่าที่นี่คือราบคาบไปแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือนกคุ้มหลีเนี่ยไม่ได้กดแบบเกินแบบทำลายหลอดแตกนะครับ แบบ แค่รู้แค่ว่านกคุ้มหลีโกรธมากๆแค่นั้นเองนะครับ เนี่ยรถก็พังแล้วนะครับ เดี๋ยวขอกดรีก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยแหลก ถ้าแหลกเนี่ยผม เล่นไม่ได้นะครับ มันแหลกพอแหลกแล้วมันแหลกมากจริงๆนะครับ ต่อมาเลยนะครับ จะเป็นตัวของเมืองแล้วเองนะครับ เนี่ยครับนกคุ้มหลีเนี่ยไม่พอใจแล้วนะครับ นกคุ้มหลีจะไปที่เมืองแล้วนะครับ จะไปจัดการเมืองนี่แหละครับ ครั้งแรกเขาเห็นสู้เขาเห็น สาวเคนนะครับ เนี่ยครับนกคุ้มหลียิง RPG ใส่แล้วนะครับ ตอนนี้สาวเคนได้พังทลายลงมาแล้วนะครับ ใช้พลังของคอนทอครับ นี่ โอ้ย ถล่มเลยครับ เดี๋ยวโนคมหลีขอ super power ก่อนนะครับ ในการใช้ตัวช่วยนะครับ นี่เลยครับ แล้วก็กดปั้ง อุ้ยพังทลายเลยครับ ถัดมาเลยครับ เป็นร้านโดนัทนี้ครับ เป็นร้านแรก ที่นกคุ้มหลีไปขอโดนัทกินครับ แต่เขาไม่ให้นะครับ นกคุ้มหลีก็เลยเข้าไปในร้านแล้วก็ ตูม ร้านนี้ก็ถือว่าพังแล้วนะครับ ต่อมาสถานที่ที่สองนะครับ เป็นเรือนี้นะครับ เป็นหนึ่งในเรือที่นกคุ้มหลีแอบขึ้นมานะครับ แต่เขาขออาหารกินนกเขาก็ไม่ให้นกคุ้มหลีกินนะครับ ก็ ตูมเลยครับ เดี๋ยวเรือก็จะจมลงสู่ทะเลแล้วนะครับ โอ้ย กดหนึ่งทีนี่คือจมเลยนะครับ จมยัน ท่าเรือเลยนะครับ จิ๊บจิ๊บ ตูม ต่อมานะครับ สถานที่ที่สามนะครับ จะเป็นสวนสนุกนะครับ นี่ครับนี่เป็นแหล่งที่รวมร้านที่เขาไม่ให้นกคุ้มหลีกินนะครับ ก็ระเบิด ตูม เลยนะครับ อุ้ยเดี๋ยวท่าแพโอท่าแพพังด้วยนะครับ อุ้ย เอา ผมเผลอไปโดนปุ่มสร้างใหม่นะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ครับ ตูม เรียบร้อยครับ ไปครับ ไปครับ อันนี้ด้วยนะครับ นกคุ้มหลีก็อยากได้หมีนะครับ เพื่อเอามากินเลยครับ ไม่ได้เอามาเก็บไว้นะครับ แต่นกคุ้มหลีมีค้อนของเล่นนะครับ ก็ระเบิดตู้มไปเลยนะครับ สวนสนุกนี้ก็เช่นกันนะครับ นกคุ้มหลีก็อยากเล่นนะ แต่ว่าการ์ดไม่ให้เขาเล่นนะครับ ใครพูดอะไรเนี่ย ไป เดี๋ยว เนื่องจากว่าข้างนี้พังนะครับ ก็ยังเหลืออีกข้างหนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ กดไปเลยครับ แล้วก็ตูมนะครับ แล้วก็รีบไปกันเลยครับ ตอนนี้นกคุ้มหลีก็ได้บินไปนะครับ ก็ไม่เชิงบินนะครับ ใช้สปริงนี้ลอยไปนะครับ ตอนนี้นกคุ้มหลีนะครับ ก็ได้มาถึงที่ตึกที่เป็นสำนักงานใหญ่ คือที่ปกครองเมืองนี้นะครับ ก็นกคุ้มหลีครับ จะเข้าไปแค่เตือนเท่านั้นนะครับ ก็จะเข้าไปแค่ทุบค้อนแล้วก็ตูมนะครับ แค่นั้นเลยนะครับ ใช่แล้วครับ คุณผู้ชมครับ การที่ทำให้ตึกพังเนี่ยมันแค่การเตือนของนกคุ้มหลีนะครับ เนี่ยครับ ทั้งชั้นเริ่มพังทลายแล้วนะครับ ผมก็หวังนะครับว่าครั้งหน้าคนในเมืองนี้เขาน่าจะให้อาหารกับนกคุ้มหลีกินแล้วนะครับ ไหนๆก็รถยนต์ ตูม ผมเข้าไปในนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ระเบิดตูมไปเลยครับ โอ้โห ระเบิดราบคาบเลยครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะแสดงความคิดเห็นก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอพอเพียงแค่เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ